เป็นไวรัลบนโลกโซเชียลครับกับคลิปอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไลฟ์สดถามตอบปัญหาต่างๆในสไตล์ hardcore แล้วอาจารย์เบียร์เป็นใครข่าวสด Recap วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ
เขาบอกว่าถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนจะเหมือนเรากวาดทรัพย์สินออกจากบ้าน ทรัพย์สินมึงอยู่ที่ไหน อยู่ในกระเป๋า แล้วมันไปได้ยังไง ใครเป็นคนดึงออกไป มึงไม่ใช่เหรอ เสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับ เป็น มึงมีไฟฟ้าใช้ไง นั่นมันเป็นความโง่ของมึงเอง ที่มึงไปโดนเขาหลอก เขาหลอกเอาตังค์มึง ไม่ใช่ขโมยดวงมึง เขาขโมยเงินมึง
เชื่อว่าหลายคนครับจะต้องคุ้นหูกับชื่อคนตื่นธรรมคอนเทนต์สอนธรรมะของอาจารย์เบียร์ที่มีการตอบคำถามของคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบดุดันไม่เกรงใจใครซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวเน็ตครับอย่างที่ล่าสุดครับอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ออกมาฟาดคนที่เชื่อว่าการขโมยดวงมีจริงว่าไม่มีคนขโมยดวงมึงได้แต่มีคนขโมยสมองมึงได้และขณะนี้มึงโดนขโมยสมองไปเรียบร้อยแล้วขณะที่สมองมึงก็ไม่อยู่กับมึงแล้วมึงโง่เต็มที่สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับประวัติของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครับก็จบปริญญาตรีมาจากคณะนิเทศศาสตร์เอกการสื่อสารแบรนด์มหาวิทยาลัยกรุงเทพก่อนที่จะมาทำงานเป็นพนักงานบริษัทครับแล้วก็เริ่มลงทุนเปิดร้านซักรีดเป็นของตัวเองแต่ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์มากครับทำให้ร้านเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงไปในที่สุดต่อมาอาจารย์เบียร์ครับก็เปลี่ยนมาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดซึ่งก็เป็นถึงระดับผู้จัดการเลยครับได้เงินเดือน สี่ถึงห้าหมื่น บาทจากนั้นครับก็เปลี่ยนบริษัทเนี่ยมาหลายที่เลยจนเริ่มมีเงินเดือนหลักแสนบาทครับจากงานประจำที่เริ่มมีสังคมมากขึ้นครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวโดยปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นนี้ครับก็ทำให้หนุ่มพนักงานออฟฟิศคนนี้เข้าสู่แวดวงของสายมูเพราะว่ามีความคิดว่านี่น่าจะเป็นหนทางที่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้ครับเขาจึงตั้งตัวเป็นอาจารย์พร้อมเปิดสำนักหมอดูของตัวเองขึ้นมาเพื่อทำพิธีแบบครบวงจรครับอีกเหตุการณ์สำคัญครับคือช่วงการระบาดหนักของโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งอาจารย์เบียร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่มีอาการหนักมากแต่สุดท้ายก็ผ่านวิกฤตครั้งนั้นมาได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีธรรมะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับเขาจึงตัดสินใจที่จะทิ้งอาชีพหมอดูเพื่อเข้าสู่คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยมีความตั้งใจอยากจะบวชเป็นพระแบบไม่มีกำหนดสึกครับในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าเนี่ยนะครับอาจารย์เบียร์ก็พบว่ายังมีเรื่องของหนี้สินที่ต้องจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนจึงยังไม่ได้บวชเป็นพระแต่ก็โกนหัวแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งมาทำเพจคนตื่นธรรมประทับองค์เครื่องด่าเตือนสติพวกคนงมงายสายมูเกินเรื่องครับโดยอาจารย์เบียร์ยังตอบคำถามแฟนคลับที่อยากรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงโกนหัวทำไมไม่ไว้ผมยาวก่อนอาจารย์เบียร์ครับจะตอบสั้นๆว่ากูเคยไว้ผมยาวแล้วมันหล่อหล่อกว่ามึงอีก จนตอนนี้ครับคลิปของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็โด่งดังมีผู้ติดตามบนช่อง ติ๊กต๊อก ล่าสุดสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆครับโดยยอดคนดูคลิปส่วนใหญ่ครับก็พุ่งหลักล้านวิวเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ครับข่าวสด Recap สวัสดีครับ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ